นเดินชัน เดินเร็วนะคะ นะคะ เดินรอบหมู่บ้านหรืออะไรนะคะ เพื่อที่เป็นการ burn ไขมันหน้าท้องให้เร็วเพิ่มขึ้นได้นะคะวัน
ท่าแรกเราจะเก็บท้องบนนะคะ จริงๆแล้วนะจะบอกว่าอุ้ยท่าวันนี้ของโค้ชเห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมากๆเพราะว่าเป็นท่า basic ในการเล่นท้อง โอเค basic ในการเล่นท้องแต่ดูเพื่อรู้ว่า ท่านี้ที่เป็นท่า basic นะคะ มันจะต้องเป็นท่าหลักในการลดหน้าท้อง ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นมาบ่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องหาท่าพิสดารนะคะ ถ้ามันเป็นท่าหลักของการลดหน้าท้องแปลว่ามันดี มันดีที่สุด มันดีที่สุดเลยแหละนะ แต่จริงๆแล้วนะคะยังมีท่าอื่นนะคะ มากกว่านี้ที่เป็นท่าหลักในการลดหน้าท้องแต่5ท่านี้ ถ้าคุณทำไม่เป็นแปลว่าคุณแบบ พลาดละพลาดละมันเป็นท่าเล่นแอปนะคะ ที่เป็นหลักหลักหลักที่คุณต้องทำเลย วันนี้มาเรียนเพื่อโฟกัสท่านะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะอ่ะท่า crunch นะคะ เอามือแตะไว้หลังหัวนะคะอ่ะวันนี้นะคะโค้ชจะทำแบบ ไม่วางหัวนะคะ เดี๋ยวท่าอันแรกนะคะ เป็นแบบง่าย เดี๋ยวอันที่สองเป็นแบบยาก ใครที่อยากดูแบบยากขอเซตที่2นะคะอ่ะแบบง่ายนะคะ เราใช้กล้ามเนื้อท้องยกตัวขึ้น อึกตามองไปข้าง 45 องศานะคะ ดึงเวลาดึงขึ้นไม่ต้องดึงสูงบางคนแบบ โอ้โห งัดคอนะคะ งัดคอ งัดหัวไหล่ขึ้นสูงนี่ อย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่า crunch ท่า crunch ไม่จำเป็นหรอกโอ้โหต้องงัด เราไม่ได้ทำซิทอัพท่า crunch มันเตี้ยๆเองนะคะ มันเตี้ยๆเองนะอ่ะประมาณนี้นะคะ ตามอง 45 องศา ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนบนดึงขึ้น แล้วก็วางสะบักลง แล้วก็งัดขึ้นใหม่ นะคะ วางสะบักไหล่ติดพื้น แล้วก็งัดขึ้นใหม่ นะคะ แค่ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนบนแค่นั้นนะคะ ไม่มีการงัดคอ ไม่มีการเอาหัวแรงเหวี่ยงคอในการยกตัวให้สูง ไม่จะจำเป็นต้องแบบนั้นนะ คุณจะเจ็บคอ เจ็บกระดูกคอนะคะ หรือบางคนเนี่ยซัดแรงๆนะคะ ยกสูงๆนะคะ หลายๆรอบเข้านะคะ กระดูกคอเคลื่อนได้ ไม่จำเป็น ถ้าคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อท้องแข็งตึงปูดเนี่ยจิ้มไปเนี่ยคือแบบจิ้มแล้วโดนซิกแพคเลย เห็นซิกแพค4ลูกนี่จิ้มโดนเลยนะคะ เนี่ยคู่บนคู่กลาง คู่บนคู่กลาง คู่บนคู่กลางนะคะทำงานปุ๊บจิ้มเข้าไปคุณจะเห็นแบบ คุณลองจิ้มดูเนี่ยโค้ชจิ้มไปเนี่ยโค้ชเจอแข็งแข็ง แข็งแข็งก็คือกล้ามเนื้อเลยนะกล้ามเนื้ออ่ะยก1 2อ่ะเช็คท่าเหมือนเมื่อกี้นะคะ ว่ากล้ามเนื้อท้องขึ้นหรือเปล่า4แล้วอัดไป20นะคะ5 6หัวโค้ชไม่ได้วางนะ7โค้ชแค่วางสะบักนะ8 9ไม่ต้องยกสูงใช้กล้ามเนื้อท้องก็พอ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคไม่จำเป็นต้องสูง เช็คท่าอย่างที่โค้ชบอกตรงนี้ แข็งขึ้นมาเลยนะคะใช้กล้ามเนื้อท้องยกขึ้น นะคะ crunch ไม่จำเป็นต้องยกสูงต่อไปนะคะท่า reverse crunch นะคะ ปกติเรา leg raise กันใช่ไหม ปกติเรา leg raise อย่างนี้ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นท่าที่ยากกว่า นะคะเล่นท้องล่างเหมือนท่า leg raise เลยนะคะแต่ว่ายากกว่าคือเราจะกระดกก้นขึ้นด้วย นะคะกระดกก้นขึ้นใช้กล้ามเนื้อท้องส่งขาม้วนตัวขึ้น นะคะใช้กล้ามเนื้อท้องไม่ใช่ใช้แรงจากขาเราใช้กล้ามเนื้อท้องล่างเหวี่ยงขาขึ้นม้วนขึ้นไปนะคะ ทั้งหมดนะคะเราจะทำ10 ครั้งนะคะเอามือไว้ด้านข้างนะคะ แป๊บนะคะ พอดีว่าเสียงมันเข้านะคะ โทษทีค่ะโทษทีนะคะพอดีว่ามัน เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์นะคะประทานโทษนะคะ ไป เราทำไปนะคะ10 ทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ตามนี้นะคะทวิตนะคะ Russian twist นะคะ เอาเท้าวางลงเลย เท้าวางแนบ นะคะเอนตัวลง เอนตัวลงนะคะ ให้กล้ามเนื้อท้องทำงาน ถ้าเอนระดับถ้าไปแค่นี้ กล้ามเนื้อท้องไม่ทำงาน ลงไปให้กล้ามเนื้อรั้งตัวไว้ไม่ให้ล้มหงาย ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องรั้งตัวไว้นะคะให้ไม่หงายท้อง ระดับนี้ไม่ใช่ระดับนี้คือใช่อันเนี้ยคือกล้ามเนื้อท้องปูดขึ้นมาเป็นลูกเลยแข็งแข็งลงไปถึง เนี่ยหมดเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเหวี่ยง เหวี่ยง โดยที่บิดให้ได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างด้วย เราไม่จะเป็นว่าอย่างนี้อย่างนี้ คือแบบนี้อย่างนี้หนึ่งหลังตรงกล้ามเนื้อท้องไม่ได้ใช้สองการบิดเป็นการเหวี่ยงแขนไม่ได้บิดกล้ามเนื้อท้องฉะนั้นโฟกัส2ที่ใครชอบนะคะแชร์ไปนะคะใครชอบความละเอียดของโค้ชซินดี้นะคะแชร์ไปเก่งกล้ามเนื้อท้องการตัวหงายเนี่ยจุดนี้หน้าท้องเก่งที่สุดบิดตัว บิดกล้ามเนื้อท้อง1 20 2บิดกล้ามเนื้อท้อง3บิด4 20นะคะ5 6 7บิด 8บิดกล้ามเนื้อท้อง 9 10 11 12 13 14 15เก่งกล้ามเนื้อท้องไว้ 16 17 18 19 20โอเค ท่า Russian twist นะคะโฟกัส2อย่าง กล้ามเนื้อท้องทำงานหรือไม่ในขณะที่เอนตัวถ้ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อท้องไม่ได้ทำงานเอนไปอีกเอนไปอีกเอนไปอีกจนถึงจุดที่กล้ามเนื้อท้องเกร็งที่สุด แล้วการเหวี่ยงแขนเราไม่ได้เหวี่ยงแขนเราบิดกล้ามเนื้อท้อง บิดบิด ถ้านะคะเราทำไปโฟกัสกล้ามเนื้อตัวเองไปนะคะดีกว่าที่ให้มีเทรนเนอร์จับอีก เพราะว่าเรารู้ตัวดีว่าเราได้ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนที่โค้ชบอกหรือเปล่านะคะตามนี้เลยนะคะเราสามารถโฟกัสตัวเองได้ดีมากกว่าใครนะคะตามนี้นะคะไป Russian twist ที่ได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างกล้ามเนื้อท้อง ทั้งหมดนะคะไปเลยนะคะต่อไปนะคะเรามาถึงท่าที่4แล้วนะคะท่าที่4เรียกว่าท่า squeezer นะคะ ท่านี้นะคะได้กล้ามเนื้อท้องชิ้นกลางชิ้นล่างเลยแหละนะคะถ้ายกตัวสูงขึ้นมาด้วย ได้หมดเลยบนกลางล่างอะ โอเคเอายากไปเลย ไม่ต้องวางหัวนะคะยกตัวนะคะ ลอยจากการใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนบนเหมือนท่า crunch นะคะใช้กล้ามเนื้อส่วนเดียวกับท่า crunch นะคะอ่ะฟังอยู่แล้วนะคะเรียกเพื่อนๆมานะคะให้ฟังเซตที่2นะคะท่ายากจริงๆแล้วนะคะในนี้อ่ะมันก็ยากแล้ว <laughs> แต่ว่ามันยังยากไม่สุดนะ อ่ะไปนะคะท่า squeezer นะคะ อ่ะ squeezer นะคะเอาถ้ารอบแรกไม่ต้องเอายากนะคะ รอยากเอาเซต2วางหัวลงไปเลย วางหัวลงไปเลยเราจะเอาแค่ท้องล่าง ใครอยากดูท่ายากไปเซตที่2นะคะยืดขาออกไปนะคะอ่ะดูนะเพื่อนพอเพื่อนยกสูง กล้ามเนื้อท้องส่วนล่างไม่ทำงานยกระดับนี้ก็ยังไม่ทำงานยกระดับนี้ เก่งคือต้องอยู่ระดับนี้ถ้าน้องท้องล่างปูดขึ้นมาแปลว่ากล้ามเนื้อท้องล่างทำงานนะคะดูนะคะการยกเท้าลอยระดับไหนมีส่วนมากๆนะคะในการท่า squeezer อ่ะโค้ชก็เช็คก่อน หน้าท้องล่างไม่เก่งหน้าท้องล่างไม่เก่ง จุดนี้หน้าท้องล่างเกร็งที่สุดนะคะเราไปเลย20ทีนะคะ1รักษาระดับ2 3 4 5 6ท้องล่างปูดเลยเห็นไหม7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20โอ้เหนื่อยนะคะส่วนใหญ่ทำผิดเพราะอะไรโอ้โหมันเลยหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้ท้องล่างเลยใครทำอย่างเงี้ยไม่ได้ท้องล่างเลยนะคะเพราะเท้าไม่ได้วางในจุดที่หน้าท้องล่างเก่งเลยนะคะเหมือนคุณเล่นขาเล่นขาเป็นท่าเล่นขาไปแล้วไม่ใช่ท่าเล่นท้องนะคะสังเกตดูนะการเอนตัวมีส่วนสำคัญนะคะการยกขาระดับไหนมีส่วนสำคัญนะคะยกให้ถูก โฟกัสแค่ว่ากล้ามเนื้อท้องส่วนนั้นมันออกแรงหรือเปล่ามันเกร็งหรือเปล่าถ้ามันเกร็งก็แปลว่าเราออกถูกต้องแล้วต่อไปนะคะท่าง่ายของ Mountain Climber ใครอยากได้ยากรอเซตที่2นะคะอ่ะ Mountain Climber อยู่ในท่า plank อยู่ในท่า plank หัวไหล่ข้อศอกตั้งฉาก เกร็งหน้าท้องไว้อยู่ในท่า plank กระดูกต้นคอจนถึงกระดูกน่องนะคะ กระดูกต้นคอจนถึงน่องตรงเป็นกระดาน นะคะ Mountain Climber เริ่มที่ท่า Full Plank แบบถูกต้องแบบถูกต้องนะคะอ่ะ ไม่งั้นจะเป็นท่าท้องได้ไงอะคะเป็น cardio ไปแล้วนะคะอ่ะ อยู่ในท่า Full Plank แบบถูกต้อง ตั้งท่าเสร็จดึงเข่าวางให้ลึกเข่าวางเล่นท้องล่างนะคะ22ดึงให้ลึก3เกร็งหน้าท้องตลอดเวลา ฮะเขมวพุงตลอดเวลานะคะเพราะว่า full plank เราเขมวพุงตลอดเวลานะคะ5เพื่อนช่วยนับเร็ว อ้าว6อ้าว7ไป20 8 9ตูดไม่โด่งท้องไม่ห้อย10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20มันก็ถ้าคันเมื่อกี้ถ้าใครแบบว่าเอาหัวลอยค้างไว้นะคะแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้คือยากแล้วนะคะถ้าใครเอาท่าง่ายนะคะ วางหัวลงไปเลย วางหัวลงไปเลยนะคะเกร็งหน้าท้องแล้วก็ยกตัวขึ้น โดยที่กล้ามเนื้อท้องเจ็บปวด ตึงเจ็บตึงปวดขึ้นเป็นลูกถูกต้อง วางลงไปยกขึ้นใหม่ วางลงไป ยกขึ้นใหม่อันนี้คือท่าง่ายอะมาดูท่ายากท่ายากก็คือ ลอยตลอดเวลาเกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้ตลอดเวลาเวลาลงแค่เอาสะบักหลังแตะ ยก1 2 3เอานับหน่อย4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าแรกแล้วนะคะท่า crunch นะคะ แบบยาก crunch นะคะแบบยาก นะคะ reverse crunch แบบยากนะคะก็คือ การที่ซินดี้ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนบน ยกลำตัวขึ้น นะคะ เอามือไว้ที่หลังหัวเสร็จแล้วไปเลยค่ะตรงๆเหวี่ยงขึ้นไปตรงๆเลย 1 2 3เหวี่ยงขึ้นไปตรงๆเลย4ใช้กล้ามเนื้อท้องล่างนะคะ5ลงมาเล็กๆม้วน6ลงมาเล็กๆม้วน7ลงมาเล็กๆม้วน8 9 10เหวี่ยงขาตรงๆขึ้นไปเลยนะคะยากสุดแล้วโดยขณะที่กล้ามเนื้อท้องบน ยกขึ้นมาด้วยยกลำตัวให้ลอยด้วยต่อไปนะคะท่า Russian twist นะคะ อ่ะ โอเค นะคะเราก็เบี่ยงอย่างนี้ยกขาลอย2 3 Russian twist นะคะให้ยกขาลอยนะคะทำ20 ครั้งนะคะมันก็จะเป็นการทำที่ยากขึ้นนะคะตามนี้เลยนะคะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 7 18 19 20โอเคมันก็จะเกร็งน้ำกล้ามเนื้อท้องมากขึ้นนะคะ โอเคถ้าใครตูดแหลมนะคะก้นโด่งนะคะก็ให้นะคะเอาเบาะมาลองอย่างเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้เจ็บก้นกกมากเลยนะคะต่อไปนะคะท่า squeezer แบบยากนะคะ อ่ะท่า squeezer แบบยากยกตัวให้ลอยนะคะแล้วดีด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 9 20ต่อไปนะคะท่า Mountain Climber แบบยากนะคะ โอเค อ่ะไปนะคะอยู่ในท่า full plank ดีด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 18 9 20โอเค ตามนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ท่ายากก็ตามนี้เลยนะคะ เซตที่3โอ้วันนี้โค้ชมื้อเย็นกินน้อยนะเนี่ยแรงตกเลยอะมื้อเย็นกินน้อยนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อเยอะแล้วกินน้อยไม่ได้มื้อเย็นไปเตรียมตัวให้คุณแม่เตรียมอาหาร5วันที่เราไม่อยู่เตรียมอาหารให้แมวให้คุณแม่ให้อะไรดูซิมื้อเย็นโค้ชแทบไม่ได้กินอะไรเลยอะแรงตกเลยบอกได้เลยอ่ะไป1 2 3 4 5วางสะบักขึ้น6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ท่าที่2 reverse crunch นะคะอ่ะไปแบบท่าง่ายก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะท่า squeezer ปะ squeezer อ๋อ Russian twist โอ้โห เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อโยคะใหม่ละ เจ็บตูดมากเลยอ่ะต่อไปนะคะ Russian twist นะคะเกร็งกล้ามเนื้อท้องไว้บิดเอว1 2 3 4 5บิดเอว6บิดเอว7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 19 20ต่อไปนะคะ squeezer อ่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20ต่อไปนะคะท่า Mountain Climber 20 ครั้งนะคะดึง 1ทำเอวหน้าท้องแน่น 2 3ดึงให้ลึก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20โอเค จบแล้วนะคะ